ยาวยาวยาวเดี๋ยวโตแล้วยาอ๋อไอบอลบอลมานี่เดี๋ยวพี่รอกให้บอลมายืนมายืนตรงนี้บอลยืนนั้นแหละเดี๋ยวพี่รอกให้เดี๋ยวพี่ให้มันฆ่าพี่นะโอเคเอพี่เราไปดึงมันรอเราไปฆ่าพี่ก่อนไอ้บอลเดี๋ยวเดี๋ยวยาวยาวยาวยิ่งเฉยิ่งเฉยทุกคนยิ่งเฉยเดี๋ยวให้บอลมาสกิลเพราะว่าเวลามันฆ่าเสร็จมันจะยืนเฉยเราใครบ้าง มันล็อกใครบ้างเมื่อกี้ฮะเฮ้ยอย่าตกบอลทำบางลิบอลทำมาจากที่บอลลามอ่ะแล้วก็สกิลอ่ะสมใจสมใจจ้าเฮยจ้ามันล็อกมันล็อกใครไม่อยู่ไม่รู้อ่ะเอ้า เฮ้ยไอ้เที <c ười> ่ยอะดอกใครอ่ะขอให้เข้าตายสิโจ๊ะจะมีอะไรเนี่ยแค่บันค่าแค่บรรค่าขอให้เราล้อมบัับรรค่าถ้าเกิดไม่อดูีชกา ขี่มันเป็นตอบแดงก่อเอางี้ว่าบนรอบกอล่ะค่ะเอ้ยเขาเป็นฝั่งนะมัตีท่าแค่กับตีตีเอ็โคได้อะเอาป่าวเพราะว่าไม่ไม่ต้องเข้าว่วเฉยๆคนเราจะได้สกิลได้เฉยเฉยยาวไม่ต้องเรียนคิวพี่ก็ตีอย่างเงี้ยไปตื้นไม่คือเด็กพี่อะไม่รอขาเค้นแต่พี่จะมาจะจะมาหาเค้นเฉยโคกไรเรื่อย ยังเลือกเอาตังองตี่คาเฟ่ยี่ิบตัวกับพี่ควรเชิญขอกอะไรเรื่อยๆเอาไหนคันทูนของเขาเขาได้คอนทูนแน่ควเอาเอาอะไรก็ได้ยที่วันมีชุดก่อให้ผมอะเอาอะไรอยากได้ชุดก่อยที่บ่ายแต่ว่าคุมมาที่คิวว่าคุมมาดีกว่าคิวมีของครบแล้วอะเออคิวมีของครบแล้วอะเอามาเลยชิวมาพี่มาคิวไอ้ที่อะไม่ใช่จะคิวอยู่เฉยๆดีที่อะแต่ตะคิวต่อยมาในเฮียจะได้เร็วๆไปเลยแต่ใครกลัวตะคิล เรือไปกับเยอะอจิบมหายอันนี้ก็ติเกาคนได้สบายแล้วมีคนตอแข่งครับโอ้ยอย่าใส่นกดิเอ้ยเอ้ยนกไปไหนอะกูฟันเออนั่นแหละห้ามฟันขอมีอะไรละไล่ๆผิวอะไปละเอ้ยไปละไปอย่างเงียยังะจะไปดโนไม่เอาจุกเงี้ยไอ้ตัด่าเว้ ไอ้เฉียดีด้วไอ้เที่ยมันรอบใครแนโงงอะไรตันรอบกันอยู่สองคนอ่ามันไม่ง่อยมึงหนีกันเป็นลรเงาวเลยเ่ยะมาจะมช่วยดิมิไหมส่งสมุนกูไปช่วย

โนโนโนถ้ากครจะได้คอโนเอโดโนพวกหลังว่าว่าคอรจิกมาเล่นๆเนี่ยพวกว่าโคตรอะไรเป็นวัดอ่ะทั้งแช่แขกทั้งทั้งทั้งเล่าวาเฮียแสบตาด้วยแสบตาพิการตาบวมแสบตาด้วยเป็นกับดึงมาเลยเฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงแปลกๆหรือมันตีผีว่าว่าเดี๋ยวมีคนเปลี่ยนจากผมเป็มากันเป็นผีแลยแต่มีเ่นคนหนึ่งอ่ะ เชื่อว่าใครอ่ะพี่ต้องขี่มันอยู่นะว่าแน่เลยมันได้เปลี่ยนหมดทิศทางแน่เลยคนบีมันไม่ค่อยน่าเล่นอ่ะผม่น่าเล่นเกียร์่ยืนไม่โคตรโกงเลยสั่นพี่อ่ะให้ไม่โคตรโกงอ่พอได้แล้วโวจิบีน้องต้องมาโลกใหม่ได้ละแล้วจิกกรรมเนี่ยมันต้องมาแล้วเนี่ยใช่พี่เขาใช่ยางไอขี่จะมาโลกใหม่นะเขาโหวตวันติแล้วจิกกรรมมาโลกใหม่เขาโลกใหม่เยอะมากเลยนั่นแหละแล้วความจริงว่าที่น่าให้ดีฟัมเดียวจะได้ตีเขาก็ได้ขับมันจะแก้ว้างเออใช่ ไมได้ร os. ู so, ้ว right? ่ากยตกแวก็ตายไมดไม่ได่นมเดียวขงการตมอาไะด้รายก็แล้วกอนน้นลบตอนั้นมีฮาร์ิกหรอมีที่ตัวละครอะมีที่ตัวละครเลยตัวละครถ้าผมมีหคนไปขอให้โดไปทำไม่หรอกอ่กินตัวละครด้วยบอ ด,ดิสินต้องรอดอ่ะไอคิวสามันเอ้ยไม่นะคิวสามันคิวเนจะรุดเนจะรุดอ